กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องเกมมาอยู่ผมนะเกมวางแผนนะ จัดบ้านนะจัดทีมต่อสู้เก็บทรัพยากรนะแล้วก็มีเรื่องราวนะภาพสวยนะก็ก่อนจะเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Overtopup นะรับเติมทุกแพ็คสำหรับ Black Clover นะไลน์แอดเว็บไซต์ เฟซบุ๊กตามนี้เลยครับ แล้วก็มีหลายเกมใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดนะไปดูเว็บไซต์ก็ได้ว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Overtopup นะครับผม นี่ฮะ เป็น วางแผนงานดีมากเนี่ยเล่นในมือถือนี่ภาพเนียนกิ๊บเลย เก็บทรัพยากรนะ ในอวกาศนะแล้วก็ผจญภัยในอวกาศนะดวงดาวต่างๆในจักรวาลนี้นะครับผม ซึ่ง เป็นอะไรที่น่าสนใจมากสมัยก่อนใครชอบแนว PC นะ เอามาย่อส่วนอยู่ในมือถือนะแต่ก่อนผมเล่นนะ มันได้ผจญภัยนะได้ทำนู่นทำนี่นะ สำรวจโลกสำรวจอวกาศสำรวจดวงจันทร์นะ สำรวจดาวนะที่ไม่เคยไป นะ คิดถึงเกม PC สมัยก่อนเลยนะผม งานดีๆแบบนี้ ห้ามพลาดนะฮะ <laughs> เจอมนุษย์เนี่ยอวกาศ เหมือนโดนสัตว์ประหลาดไข่ไปในท้องเห็นไหมนะ นี่ครับผม มีเรื่องเป็นราวนี่ไงออกมาแล้ว <laughs> แล้วยานเราเสียตรงไหนไม่เสียนะเสียตรงดาวนี้ด้วยนะเหมือนเอเลี่ยนนะ ดูดิฮะรังมันเต็มเลย นี่ พวกเราก็ ดันไป <laughs> ทำลายมันซะงั้นเนี่ย แล้วก็เป็นแก๊สพิษเนี่ยพุ่งกระจายออกไปนะ ถือว่าเกริ่นนำเรื่องได้อย่างดีนะ นี่มีปล่อยยานสำรวจด้วยนะ นี่สแกนโอ้โหไข่เต็มท้อง นี่มีการ โคตรเท่อะ เนี่ยย้ายไข่นะ นี่ฮะได้อะไรมาอันนี้อะไรไม่รู้ซะไออะไรวะเนี่ย อ๋อ ฐานจอดยานเหรอ อ๋อเอาทรัพยากรมาซ่อมนะผม ชิ้นส่วนยานอวกาศเรา ไปตกอยู่ใน รังเอเลี่ยนได้ยังไงก็ไม่ทราบ อันนี้ก็เปิดจรวดตืดตืดตืดเป็นฐานนะครับผม โอ้อย่างเท่นะ แล้วก็มีบาเรียคุ้มกันฐาน ตอนนี้เราจะมีอยู่4คนนะ ไลอันเคล่า AI นี่ฮะอันนี้น่าจะเป็น ชิ้นใหญ่นะฮะโบแดงของเราเลยแหละ อันนี้อะไรไม่ทราบนะระเบิดไปก่อน โอ้นี่จะน่าจะเป็นลังแม่เป้งเลยครับผม แล้วชิ้นส่วนยานเราอยู่ในนี้ด้วยนะเห็นไหม นี่เจอแล้ว2ชิ้นเนี่ย ในการทำการซ่อมแซม power station เนี่ย เป็นเรื่องเป็นราวนะครับผม เดี๋ยวก็คงยกทัพต่อสู้ ผลิตกองทัพเนี่ย ออกสำรวจพื้นที่ที่เราไม่เคยไปนะแล้วก็ นำหุ่นยนต์ออกไล่ล่าพวกเอเลี่ยนนะ แต่ตอนนี้ต้องหาทรัพยากรก่อน นี่ฮะเจอหนึ่งชิ้นแล้ว ก็เล่นเพลินๆนะไม่ยากครับสำรวจอวกาศเนี่ยอย่างเงี้ยฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ สำหรับเกมนี้ เอาละฮะเข้ามาข้างในแล้วนะจะเป็น turn-based หรือเปล่า ตกใจนะฮะ อ้าวมีคนอยู่ สวัสดีครับทุกคนเนี่ยชูมือขึ้นเนี่ย ถ้าไม่อยากเจ็บตัวนะครับ อันนั้นบอกว่าไม่ชูได้ยังไง อาวุธจ่อขนาดนั้น อันนี้ก็ซ่อมอย่างเดียวครับเทพเจ้าทอสายฟ้าไปเยี่ยงให้ อันนี้ก็บูทให้นะ เรากลับไปทำงาน <laughs> น่าจะเป็นพวกไอ เขาเรียกอะไรนะ แรงงานของเราอะ โอเคนะเสาอะไรไม่ทราบนะ อะไรวะ อ๋อ แผนผังของ พื้นที่ของเรานะ ก็ขยายออกนะ chapter 1หมดแล้วต่อไป chapter 2นะเพชรโอ้โหแจกน้อยมาก ก็ทำตาม quest เลยนะเขาให้ทำอะไรเนี่ย ก็เริ่มสร้างนะตอนนี้เริ่มทำอาณาจักรนะผม นะ ก็มีรั้วรอบขอบชิด นี่อัปเกรดนะครับผม เป็นเลเวล2ซองจดหมายมีอะไรครับ อะไรไม่รู้นะ8 ชั่วโมงแล้วก็ข้าวโพดเนี่ย ไอ้เหี้ยยานอวกาศมีข้าวโพดเนี่ยผม เอ้ยรับยังไงอะ รับไปแล้ว อ้าวยัง อ้าวรับไงวะ เฮ้ย อันนี้ปล่อยไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม นี่ได้100 เพชรนะฮะทับสำเร็จหมดแล้ว ต่อไป chapter 2นะครับผม สร้าง area นะฮะ สร้างไงวะ เฮ้ย อ๋อ นี่ไง เนี่ยก็รูดเอาเนี่ยที่ สีเหมือนกันก็รูดเหมือนกัน นี่แล้วก็ลากนี้มาใส่ ฟึบเนี่ย นี่ครับผมหาให้เจอ ถ้าเจอแล้วจะสร้างฐานต่อได้นะฮะ อันนี้เหมือนจะทำฟาร์มนะฮะ เนี่ยฟาร์มออร์แกนิกนะฮะอยู่ในเรือนกระจกเลย โอ้โหโคตรทันสมัย และแล้วก็มาแล้วครับตะขาบยักษ์นะฮะแวบๆ <laughs> ได้บูแล้วครับงานนี้ ได้บูแล้วฮะตัวอย่างใหญ่เลย เอายังเนี่ยยังไม่ได้บูนะฮะ โอ้โห เอเลี่ยนนอกโลกปรากฏตัวนี่ตัวเท่าควาย โคตรใหญ่นะฮะ ใหญ่และยาวมากเมื่อกี้ บูทไปนะฮะ สร้างเสร็จเรียบร้อย ก็น่าตื่นเต้นดีนะมันให้เห็นแบบแวบๆอ่ะ นี่เสร็จแล้วต่อไปก็ ให้สร้าง อะไรอีก ตีกรอบนะฮะ ตีกรอบเพื่อความปลอดภัย และไอ้นี่คืออะไรเนี่ยอ๋อนี่ไง อ๋อพนักงานเก็บ ทรัพยากรนะฮะ แนวแบบนี้ก็เล่นเพลินๆนะสร้างเมืองสร้างบ้าน ทำ quest นะ อัปเกรด อยากบูแล้วตอนเนี้ย อะไรวะอ๋อนี่สร้างคนเพิ่มนะฮะ เดี๋ยวก็ต้องมีสร้างทหารกองทัพเนี่ยผมดูทรงแล้ว อัปเกรดใช้เพชรได้ด้วยนะ แต่ไม่ต้องอันนี้ได้แค่2 วินะฮะเสร็จแล้ว โถไม่มีแบบ ต่อสู้เลยเหรอ ยังไม่ได้บู๊เลยอ่ะท่านจะ10 นาทีแล้วอ่ะ อัพไปเลเวล3อันนี้ ใช้ความเร็วฟรี ปึ๊บ นะแจกฟรีนี้ จบ chapter 2นะฮะ โคตรง่ายโคตรไว ปลดล็อกพื้นที่ต่อไปนะฮะ ต่อไปสร้างประตูนะฮะ ป้องกันไอ้กิ้งกือกิ้งขาบ <laughs> กิ้งกือตะขาบตะกี้นะตัวใหญ่ๆนะมาแล้วนะบุกมาแล้วนะนี่ แมงป่องบุกมาก่อนเลย นี่มีป้อมปืนโอเคนะ โอ้โห ที่เหลือหลุดมาก็ไอ้พวกนี้ก็ซัดเข้าไปนะ ก็ถือว่าทำมาดีอยู่นะ แต่ว่าบทการต่อสู้มันน้อยไปหน่อยเพราะว่าไม่แน่อาจจะให้เราเริ่มต้นจากการ ไอ้นี้ก่อน จากการสร้างแผนผังเมืองก่อนนะให้เข้าใจระบบก่อน อะไรวะเนี่ย มันน่าจะให้เราเอาอะไรไปช่วยหรือเปล่า คืออะไรอะเรดาร์ ก็ทรัพยากรเหมือนเดิม mobile camp โอ้โห ขยายหรือเปล่าขยายขอบนะ อันนี้แม่งสร้าง อันนี้เน้นสร้างอย่างเดียวนะครับ ไม่เน้นบู๊นะฮะ เสร็จแล้ว นี่ไง สร้าง area เพิ่มนะ ขยายพื้นที่ไปเรื่อยๆนะผม เก็บทรัพยากรไปเรื่อยๆเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ แม่งไม่ได้บู๊สักทีนะฮะ เสียอารมณ์ <laughs> ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม